ภาพประทับใจอดุลแสงอ่อนนักประดาน้ำผู้ช่วยชีวิตโผล่ร่วมแสดงความยินดีวันเรียนจบ สิบสาม หมูป่าสู่แพทย์อเมริกา จาก สิบสาม หมูป่าสู่ว่าที่แพทย์อเมริกาอดุลแสงอ่อน สุดตื้นตันนักประดาน้ำผู้ช่วยเหลือชีวิตโผล่ร่วมแสดงความยินดีวันเรียนจบ ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเหตุการณ์ตามหา และต่อมาคือการกู้และช่วยชีวิตโค้ชและทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่า ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงเชียงดาวขณะเกิดน้ำท่วมเป็นเวลา สิบเจ็ด วัน คือเหตุการณ์ที่บีบหัวใจคนทั้งโลกและกลายเป็นข่าวดังระดับนานาชาติ เมื่อริก สแตนตัน นักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือครั้งนั้น ดำน้ำลึกเข้าไปในถ้ำกว่า สอง กิโลและเจอโค้ชกับเด็กทั้ง สิบสอง คน เป็นครั้งแรกถ้าถามว่ามีคนติดอยู่ทั้งหมดกี่คน อดุลแสงอ่อน หนุ่มน้อยวัย สิบสี่ ปีในตอนนั้นคือผู้ที่ตอบคำถามของเขาว่า สิบสาม คน เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในกลุ่มนั้นที่สามารถตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษได้ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก อดุลแสงอ่อน ซึ่งได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนมาสเตอร์สคูล รัฐนิวยอร์ก ก็ร่ำเรียนจนสำเร็จการศึกษาและในโอกาสพิเศษนี้เขายังได้พบกับริก สแตนตัน หนึ่งในผู้ช่วยเหลือชีวิตของเขาด้วย สแตนตันไม่ได้มาร่วมพิธีจบการศึกษาเฉยๆ แต่เขามาในฐานะแขกรับเชิญเพื่อขึ้นไปพูดปราศรัยก่อนพิธีจบการศึกษาประจำปีของโรงเรียน และเขายังได้เห็นอดุลแสงอ่อนรับประกาศนียบัตรจบการศึกษาบนเวทีอีกด้วย สแตนตันพูดถึงหนุ่มน้อยที่เขาเคยมีส่วนช่วยชีวิตไว้ว่าผมภูมิใจมากที่ได้มีส่วนรับผิดชอบส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา และได้เห็นเขาใช้โอกาสที่ได้รับมาอย่างเต็มที่เราต้องรู้จักปรับตัวกับสภาพสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณเพื่อเอาตัวรอดให้ได้คุณต้องรู้จักปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอดุลแสงอ่อน ซึ่งกลายเป็นหนุ่มน้อย สิบเก้า ปีแล้วกล่าวนี่คือสิ่งที่เหลือเชื่อมาก เป็นปาฏิหาริย์ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาไกลถึงขนาดนี้และจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ในสหรัฐอเมริกา หนุ่มน้อยอดีตนักฟุตบอลทีมเยาวชนจากเชียงรายผู้ซึ่งเคยพูดไว้ว่าเขาอยากจะเรียนต่อเพื่อเป็นแพทย์ กำลังวางแผนที่จะเข้าเรียนต่อในวิทยาลัยมิดเดิลเบอรีในฤดูใบไม้ร่วงนี้